แย้มเข้าไปอีกนะฮะเพราะนั้นเนี่ยอย่าไปโลภมันเลยเราพอใจกับเงินเดือนเราเนี่ยก็จะมีความสุข นะฮะ เวลาเอาไปตอบคำถามเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับเอา เวลาไปออกรายการเนี่ย ไอ้น้องที่ผู้กองอะไรนะผู้กองที่ไปออกรายการเนี่ยนะครับ ผู้กอง ที่ปลอมตัวไป จับที่วัดไร่ขิงเนี่ยนะครับ ที่จริงให้น้องเขาปรากฏตัว พอแล้ว นะครับแต่จะไปออกรายการโต้ตอบอะไรเนี่ยผมว่ามันต้องเอาระดับ สูงกว่านั้นไปออกนะครับ ผู้กองนิติธรใช่ไหมครับก็น้องเขาทำงานดี ถามว่าเป็นสายลับเป็นนักสืบแล้วเอามาเปิดตัวทำไมเขาจำเป็นต้องเปิดตัวครับ เพราะว่า มันต้องเปิดผลงานให้สังคมรับรู้ให้ผู้บังคับบัญชารับรู้นะครับเพราะว่าเขาเหลืออีกห้าปี เผื่อผู้บังคับบัญชาจะเห็นผลงานแล้วก็ให้เขาเป็นสารวัตรนะครับผมว่าให้เขาเป็นสารวัตรไปเถอะครับ ถึงเขาจะเพิ่งแตะหลักเกณฑ์นะครับ เพิ่งจะแตะหลักเกณฑ์ อายุราชการนายตำรวจแค่เจ็ดปีก็ให้เขาไปเถอะครับ ถือว่ามีผลงานเป็นที่ประจักษ์ยอมรับนะครับ มันไม่ได้ไป เป็นเรื่องเสียหายนะฮะแต่เขาก็ยังไปปลอมตัว ทำงานสายลับอย่างอื่นได้นะฮะ คนเป็นสายลับมันต้องอดทนนะ นะครับเป็นต้องอดทนครับผมเองก็เคยปลอมตัวกับแบบผู้กองนะนะครับสมัยผมเป็นร้อยตำรวจตรีนะครับ ไปอยู่ที่อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับปลอมตัวไปเป็น เด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหารฮะ มันก็ต้องทำตัวให้เนียนให้เหมือน นะครับ เช็ดโต๊ะกวาดพื้นถูพื้นตั้งโต๊ะปูผ้าล้างจาน สารพัดนะครับขับรถพาเขาไปซื้อกับข้าวช่วยเขาทำกับข้าวสารพัดเลยครับมาเนี่ยนะฮะ มีจ่ามั่งผู้หมู่มั่งไปกินนะครับเมาบ้าง แล้วก็ อะไรแล้วก็ให้ทิปเราบ้างนะครับเขาไม่รู้เราเป็นนายตำรวจหรอกครับปลอมตัวไปนะครับต้องอยู่อดทนในสภาพนั้นให้ได้นะครับ นอนก็นอนง่ายๆนอนกับพื้นปูนปูเสื่อหน่อยอะไรหน่อย นะฮะ มันต้องอย่างนั้นครับ ไอ้คนไปเป็นนักสืบเนี่ยไปล็อกแรกล็อกแรกก็ไม่ได้มันขาดอิสระชีวิตความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็น่าเห็นใจเขาผลงานก็ถือว่าให้ได้ครับเขาไม่ได้ทำงานนี้งานแรก นะครับ ปลอมตัวไปสืบงานแปดเดือนนี่ก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะ <laughs> หนักเหมือนกันนะครับหนักเหมือนกัน นะฮะ ถึงจะไม่ได้เสี่ยงชีวิตแบบพันเอกบรรดลตันทไพบูลย์ตอนสมัยยศสิบตำรวจโทที่ปลอมตัวไปอยู่ในแก๊งของไอ้ ตีใหญ่ นะครับ มหาโจรชื่อดังนะฮะไอ้ตีใหญ่เนี่ยนะฮะอันนั้นเสี่ยงอันตราย เสี่ยงอันตรายนะครับ แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่เขาไม่ได้ว่าเสี่ยงอันตรายแล้วจะให้ จะให้เลื่อนยศเป็นนายตำรวจนะพี่บรรดลต้องไปเรียนนิติศาสตร์ จนจบครับเขาถึงจะปรับวุฒิให้ไม่ได้เอาผลงานมาเลยนะไม่ได้เอาผลงานมาเลย นะ มา ผู้กองนี้ก็ให้มันเถอะครับท่านผู้บัญชาการ สอบสวนกลาง เดือนพฤศจิกาปี หกแปดที่จะถึงเนี่ยก็ให้มันไปตำแหน่งไม่มีใครเขารังเกียจมันแล้วครับให้มัน นะฮะให้มัน นะครับ โหนกระแส เมื่อวานอาเล่าเกี่ยวกับ อาพรชัย ไม่รู้พรชัยไหนลูกหนูหนูต้องบอกหน่อยเดี๋ยวผมจะไปพูดผิดประเด็นนะฮะพรชัยไหนก็ไม่รู้นะฮะ นะครับ ในช่องแดงถามมาว่าให้เล่าเกี่ยวกับอาพรชัย เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปสวนองุ่นครับจะไปถือศีลนะครับ จะไปสวนองุ่นอาทิตย์สิ้นเดือนอาทิตย์สิ้นเดือนนะครับอาทิตย์สิ้นเดือนถึงจะไปที่สวนองุ่นนะครับแล้วก็จะไปเลยแจ้งความดำเนินคดี นายมรกตแสนประโคนด้วยนะครับประสานงานกับท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรด่านมะขามเตี้ยกับ ทาง ร้อยเวรแล้วนะครับส่งคลิปไปให้เขาแล้วให้เขาถอดคำพงคำพูดอะไรเรียบร้อยแล้วหาข้อกฎมงกฎหมายแล้ว TikTok ยังไม่ปลดบล็อกเลยครับ TikTok ยังไม่ปลดบล็อกให้ผมเลยนะครับ ผมที่ไม่ได้ไปร่วมงานนั่นเพราะผมเป็นโควิดครับเป็นโควิดนะฮะเป็นโควิดก็ไปไหนไม่ได้เก็บตัวอยู่กับบ้านเนี่ยนะฮะ ห้าวันเลยนะครับ มัน เดี๋ยวนะ ผมโดนประจำครับช่องดำเนี่ยโดนบล็อกประจำตอนนี้เราก็ไม่ได้พูดเขาบอกละเมิด กฎชุมชนละเมิดสิทธิอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่รู้ว่าเราไปพูดผิดประเด็นไหนนะครับมาเนี่ยเราก็ระวังพวกข้าวหลาม พ่นกระสุนอะไรอย่างงี้นะ ก็กลายเป็นไปละเมิดกฎชุมชน <laughs> ฮะเรายังผมยังอุทธรณ์ไม่ถูกเลยนะครับถามผู้รู้แล้วเขาก็ สอนผมก็ยังทำไม่ถูกครับเดี๋ยววันพฤหัสเนี่ยไปเจอผู้เชี่ยวชาญก็จะลองให้เขาสอนนะครับเพราะว่า ผมมี ประชุมอ๋อไปพูดเรื่องลูกแตกใช่ไหมฮะ อ่าของผมครับอันนี้ติ๊ก ไอช่องดำผมครับอันนี้ช่องดำผมครับ นะฮะถ้าเขาบล็อกจริงๆหรือปิดบัญชีผมเองก็จะ ต้องใช้ช่องสำรองที่ใช้มือปราบขุนดงหนึ่งนะฮะอันนั้นมาไลฟ์นะฮะ คลิปที่ผมทำผมก็ไม่รู้ว่าไหนมันละเมิดนะครับผมก็ลบไป เจ็ดแปด คลิปแล้วนะครับ เพิ่งจะลงเพิ่งจะลงไปนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคลิปไหนที่มันละเมิดนะครับ ในช่วงเดือนเมษาพฤษภาผมก็ลบคลิปไปหมดเลยนะครับยังไม่กล้าลงคลิปอะไรอีกเลย ไม่รู้ว่ามันละเมิดเพราะคลิปหรือว่ามันละเมิดเพราะผมพูดตอนไลฟ์สดนี้ก็ไม่รู้นะครับมา เสียงกล้องใช่ไหมดาบจตุพร มันก็อยู่ในห้องเนี่ยอยู่ในห้องนะครับกลับมาที่บ้านแล้วถอดสูทถอดเนคไทแล้วนะครับ ไอ้มรกตนี่สิ้นเดือนครับสิ้นเดือนไปแจ้งความนะครับ ไอ้คดีผมเห็นออกมาพูดไปออกรายการกันเนี่ยนะมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนะ ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ มาออกรายการแสดงความคิดเห็นกันเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะเพราะว่าคนที่มาออกรายการเนี่ย จบถึงมหาปริญญาเก้าประโยคซึ่งถือว่าสูงสุดแล้ว ถือว่าสูงสุดของ วงการสงฆ์แล้วนะครับถือว่าสูงสุดแล้วนะครับมีความรู้ความเชี่ยวชาญวงการสงฆ์นะครับ ก็มีประเด็นที่ถกเถียงกันว่า เจ้าคุณแย้มเนี่ยหรือทิดแย้มเนี่ย สึกจากความเป็นพระแล้วหรือยัง นะครับสึกจากความเป็นพระแล้วหรือยังนะครับ ผมว่า ระเบียบของสงฆ์เนี่ย มันมีอย่างนี้ครับระเบียบของทางสงฆ์เขาก็มีพรบสงฆ์ แล้วก็คำสั่งของ ไอ้ อะไรวะเขาเรียก ไอ้สำนักงานพระพุทธศาสนากำหนดกฎเกณฑ์เข้าไว้นะครับเราเนี่ยไม่รู้รายละเอียดครับ แต่ว่า ระเบียบของสงฆ์เนี่ย มันก็ปฏิบัติลำบากคือพระสงฆ์เนี่ยถ้าถูกกล่าวหาแล้วจะนำเข้าห้องขังห้องควบคุม เขาห้ามใส่ผ้าเหลือง มันจะทำให้ศาสนาเสื่อม ระเบียบกรมราชทัณฑ์ระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ห้ามนำพระสงฆ์ไปขังนะครับ ห้ามนำพระสงฆ์ไปขัง แต่ถ้ามันชัดเจนก็ต้องสึก นะครับความผิดชัดเจนก็ต้องสึก นะครับสึก โดยให้ พระผู้ปกครองนะครับพระครูหรือว่าพระผู้ปกครองที่ใหญ่กว่า มาสึกนะครับให้ถูกต้องตามพิธีการของศาสนาพุทธนะครับ แต่กรณีของทิดแย้มเนี่ย ทิดแย้มนี่ ได้รับสัญญาบัตรพัดยศ ถึงชั้นธรรมนะครับชั้นธรรมนี่สูงมากนะครับ สูงจากชั้นธรรมก็ชั้นพรหมแล้วครับเป็นตำรวจก็ชั้นยศพลตำรวจโทแล้วนะ นะครับทิดแย้มเนี่ย ผมว่าแกคงรู้ตัวนะครับว่า แกปาราชิกจริงๆนะครับก็เลยขอสึก นะครับขอสึกเวลาขอสึกเนี่ยต่อหน้าตำรวจก็ได้ต่อหน้าชาวบ้านคนหนึ่งก็ได้นะครับ ว่าอาตมาหมดจากความเป็นพระแล้วนะฮะ ถ้าแพรรี่พูดหรือว่า มหาสมปองพูดนี่ก็ต้องฟังเพราะว่าเขาจบระดับปริญญาเก้าไอเรามันไม่มีปริญญาเลยนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติของตำรวจเนี่ย จะเอาคนเข้าควบคุมเช่น มีพระภิกษุองค์หนึ่ง นะครับ ไปก่อเหตุ นะครับไปก่อเหตุ ร้ายแรงเลยนะครับมีอัตราโทษสูงเลย พยานหลักฐานชัดเจนจนกระทั่งศาลออกหมายจับ ถ้าศาลออกหมายจับเนี่ยก็ต้องเชื่อครับ เพราะปกติศาลถ้าตำรวจออกหมายจับสมัยก่อนเนี่ย กลัวจะเอาพระดีๆเข้าไปขังไปสึกไปกลั่นแกล้งพระอะไรนะแต่ระดับศาลออกหมายจับเนี่ยศาลต้องเห็นพยานหลักฐาน มีความเชื่อมั่นส่วนหนึ่งแล้วศาลท่านถึงออกหมายจับให้ เพราะนั้นนะครับ ท่านใดเนี่ยพระภิกษุท่านใดโดนดำเนินคดี จำเป็นต้องสึก ถ้าท่านไม่สึกท่านก็ต้องถอดผ้าเหลืองครับ และไม่เปล่งวาจาว่าสึกและไม่ยอมสึกก็ไปถือศีลอยู่ใน เรือนจำ นะครับไป ไปศีลแปดอยู่ในเรือนจำนะครับไปถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อในเรือนจำ ตอนนี้มันจะลำบากนะ มันจะลำบากนะครับ ถ้าท่านไปอยู่ในเรือนจำท่านต้องถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด และถ้าเวลาถึงเขาบอกอ้าวอาหารเช้าไปเข้าคิวรับกัน พระถ้าไม่มีใครประเคนในเรือนจำนี่อดตายเชียวนะ นะครับอดตายเลยเพราะนั้นเนี่ย มันมีหลายศาสนาครับทั้งศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาอะไรต่ออะไรซึ่งประเทศไทยเราเนี่ย อิสระเสรีเรื่องการนับถือศาสนานะครับ และกฎของศาสนานั้นก็แตกต่างกันไปแต่ว่ากฎของเรือนจำกฎของ กรมราชทัณฑ์ กฎของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เป็นผู้ปกครองบ้านเมืองนี้ มันก็ต้องว่ากันไปนะครับ ก็ต้องสู้คดีกันไประหว่างท่านถูกกล่าวหา นะครับท่านจะเปล่งวาจาสึกก่อนก็ได้ไม่ให้ศาสนามัวหมองนะครับ และศาลฎีกาพิพากษาว่าท่านไม่มีความผิดท่านก็กลับมาท่านก็กลับมาบวชนะครับ มารับสัญญาบัตรพัดยศ อย่างเดิม นะฮะผมก็ต้องว่าพระราชบัญญัติสงฆ์พรบสงฆ์หรือ ระเบียบของ ระเบียบของ ไอ้อะไรวะพูดลืมไปอีกแล้วสำนักพุทธก็ต้องออกมารองรับตรงนี้นะครับเช่นเขาได้เป็นถึงเจ้าคุณชั้นราชชั้นเทพชั้นธรรมแล้ว สู้คดีหลุดมาก็ต้องคืนสัญญาบัตรพัดยศให้เขานะครับ นะฮะแต่ถ้าปราชิกเนี่ยนะถ้าปราชิกเนี่ยบางทีมันยังไม่มีหลักฐานไงคำว่าปราชิกเนี่ย ร่วมประเวณีกับ ผู้หญิงหรือสัตว์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่มีหลักฐานคาหนังคาเขา เห็นแต่อยู่ในห้องด้วยกัน โป๊ด้วยกันอยู่ในห้อง นะครับเราก็ไปเข้าใจว่าเอ้ยร่วมประเวณีแล้วถ้ายังไม่ร่วมประเวณี นะครับมีผู้หญิงเข้าไปอยู่ในห้องสองต่อสองนี่มันอาบัตินะครับเป็นอาบัตินะครับเป็นอาบัติยังไม่ถึงขั้นปาราชิกครับและเราไม่เคยจับใครได้คาหนังคาเขา นะครับ คาหนังคาเขาสักทีนะฮะแต่ว่าของ มหาแย้มเนี่ยไอ้ทิดแย้มเนี่ย มันเป็นการยักยอกทรัพย์สินของวัดซึ่งตำรวจมีเส้นทางการเงินชัดเจนฮะ เอาเส้นทางการเงินให้ทนายท่านดูก็ได้ นะครับผมคิดว่าคุณแพรรี่หรือทิดปองดูว่าเนี่ยโอนเงินวัดไปแทงเว็บพนันแล้วเนี่ย การแทง เว็บพนันเนี่ย เอาเงินวัดไปเนี่ย โอนครั้งหนึ่งก็กรรมหนึ่งนะครับต่างต่างกรรมต่างวาระนะครับ มันชัดเจนไง ผมว่าท่านคงจนแต้มอ่ะไอ้ทิดแย้มคงจนแต้มนะครับก็ กูสึกดีกว่านะครับสึกดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมพยายามไม่ตอบคำถามแรงๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบล็อกผมไปอีกนะ <laughs> โอ้ยนางติ๊กนี่มันเอาใจยากนะครับ ปราชิกถ้าผมมองของผมนะครับว่าปราชิกครับปราชิกนะฮะปราชิกนี่ไม่ต้องเปล่งคำว่าสึกเลยมันสึกโดยสภาพ